ได้ นูโว mx เข้าใหม่หนึ่งคันครับ อันนี้ ยังไม่ได้เช็คเครื่องนะครับ เพิ่งเอามาถึง กดลงไฟมาปกติครับ แต่ยังไม่ได้เช็คไล่พวกระบบน้ำมันคาบูครับ คิดว่าน่าจะติดอยู่ บังแบตมีให้ครับ มานี้ครับผม คันนี้ก็ยังไม่ได้ปั้นเลย คันนี้มีเล่มทะเบียนนะครับ มีโอเก่า รออะไรมาก่อน นี่ที่ผมรื้อไว้ครับ ใครขาดเหลือตรงไหนชิ้นไหนครับ พวกสวิตช์ไฟ ซ้ายขวา สายคันเร่ง สายโช้คครับ สายเบรกมีหมดนะครับ พวกท่อพวกโช้ค ล้อเดิมครับ ให้พร้อมจานดิสทุกอย่างครับ ยางดีสวย550รวมจัดส่งครับ พวกหน้าปัด หน้าไม้ชุดไฟ อันนี้ท่อครับ ท่อเดิมท่อพามีนะครับ ของมีโอฟิโน และนูโวครับ มีปลายอีกอันหนึ่ง ยังไม่ได้เอาลงอันนี้น่าจะเป็น ท่อแต่งครับ น่าจะเป็นท่อแต่ง ท่อแต่งครับ ประมาณนี้ พวกเบาะครับมีโอ2ตา MX แล้วก็มีโอเก่าก็มีนะ เหลือ2ตัวมีโอเก่าครับ มีทรงเดิมกับทรงปาด อันนี้ทรงปาด มีอันหนึ่งครับ ทรงตา เดี๋ยวจะไล่เก็บไปทีละคันทีละคันครับ ตัวไหนพอเก็บได้ก็เก็บไปก่อน นี่ชิ้นดำครับ เพิ่งฝนตกเสร็จ ประมาณนี้ครับผม